ครับวันนี้เรามาชม การฝึกทักษะนะครับ กับบาสเกตบอลนะครับ ทั้งหกทักษะนะครับของผู้เล่นตัว รุก ตัวในนะครับ เราไปชมทักษะที่หนึ่งเลยครับ
ทักษะที่หนึ่งนะครับ เคลื่อนตัวไปด้านข้างสองก้าวแล้วก็พลิกตัวกลับ แล้วก็ชูต ชมต่อเนื่องนะครับ ทักษะที่สองนะครับ รับลูกบอล ยกหลอก แล้วก็ ถอยหลัง แล้วก็ชูตครับ ชมจังหวะต่อเนื่องนะครับ
อันนี้มันใช้ทุกส่วนของร่างกาย
ทักษะที่สามนะครับ รับลูกบอล พลิกตัว แล้วก็วิ่งเข้าไปทำแต้มเลย์อัพนะครับ เหมือนทำเลย์อัพปกตินะครับ ดูจังหวะต่อเนื่องกันเลยนะครับ ทักษะที่สี่นะครับ รับลูกบอล แล้วก็ ขยับไปด้านข้าง กระโดด แล้วก็ชูต นี่เป็นทักษะที่สี่นะครับ ไปชมจังหวะต่อเนื่องนะครับ รับลูกบอล ไปด้านข้าง กระโดด ชูต ต่อไปเป็นทักษะที่ห้านะครับ กระโดดรับบอล สไลด์ไปด้านข้างสองก้าว แล้วก็ ทำแต้มครับ
ใช้
ไปชมจังหวะต่อเนื่องนะครับ อันนี้เป็นทักษะที่หกนะครับ ทักษะสุดท้าย เราก็จะเหมือนเดิมครับ รับบอล เดินไปด้านข้าง แล้วก็ยกหลอก แล้วก็พลิกมาอีกด้านซ้าย แล้วก็ ทำแต้มเลยครับ เลยครับ ไปชมจังหวะต่อเนื่องนะครับ
เออเออเออว่ะ โอ้
แม่ง
ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ